นี่มะรังสีสตอรี่ครับวันนี้มะรังสีสตอรี่จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปไหว้พระกันเนื่องในวันวิสาขบูชานะครับ ที่วัดป่าภูผาสูง พ่อเมียขับรถพา
จะดี
เราไปนะครับ
ขอ ไม่ได้
ปุ้มก็นั่งหน้าครับวันนี้อากาศสดใสครึ้มนิดหน่อยนะครับแต่ยังไม่มีฝนตก พร้อมแล้วเราไปกันเลยไป
Let's go! ไป
ครับก่อนที่เราจะไปไหว้พระเราแวะรับทานอาหารกลางวันกันนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านตอไม้นะครับที่อำเภอสูงเนินนะครับวันนี้เต๋อก็ เจอรถเก่าแล้วเต๋อทำอะไรขับรถเหรอ แล้วขับแล้วบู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 
มาก็ไปกวาง
โอ้โหมีน้ำตกเลยครับน้ำตก
ไปดูไหม
นี่ไงน้ำตกน้อยเลย เต๋อโอ้
ปลา
<laughs> มีปลาไหมมีปลาไหม นี่นี่มาดูนี่น้ำตกใหญ่ โอ้อากาศสวยมากครับ โอ้นี่อันนี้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  อันนี้อะไรนะนี่อันนี้บ้านบ้านต้นไม้ใช่ไหม โอ้บ้านต้นไม้โอ้สวยน่ารัก โอ้อากาศร่มรื่นครับ
น้ำโคตรน้อยอ่ะ
หาไม่มีปลาเลยเหรอ มีน้ำตกนะครับ มีปลาไหมมีปลาไหม
ตอนนี้ไม่มีปลา อเมซอน
พาเดินรอบๆเลยนะครับ
ปลาไหม มันมีปลาอยู่
บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เขาก็จะประดับด้วยน้ำตกแล้วก็มีปล่อย คนหมอกมาโอ้น้ำตกเลย ร้านครับ ไหน
มีปลานั้นก็มีปลานิลด้วยตัวโคตรใหญ่
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟไม่ใช่ปลาคาร์ฟ
มีปลานิลด้วยตัวหนึ่ง
ไม่มีไม่มีปลานิล จะไปใกล้ตกน้ำเนาะ
พ่อพ่อปลานิลพ่อ พ่อปลานิลนั่นน่ะนะที่ตัวสีดำๆอยู่นั่นน่ะปลานิล
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ตัวสีดำๆ
อ่าโอเคปลานิลนะครับ
ไม่เชื่อพี่ เชื่อหาย นั่นน่ะปลานิลไม่นั่นน่ะ
ไหน อ๋อเออใช่ใช่ใช่ปลานิลก็มี
มีปลาช่อนแหละ ช่วยก็มีพ่อพ่อช่อนก็มี ปลาช่อนก็มี ปลาเค็งพ่อพ่อปลาช่อนพ่อพ่อปลาช่อน
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
เนี่ย แม่ตัวใหญ่ พ่อตัวไหน พ่อตัวไหนตัวใหญ่
นี่ไง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ตัวนี้โอ้ ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่มากเลยโอ้
โอ้ตัวใหญ่อะ
เออ
มัน น่าจะมาอุ้ย ว้าวมันนี่อยู่นี่
พี่เต๋อเขาจะตื่นเต้นนะครับเวลาเขาเห็นปลาเขาชอบปลานะครับ
นั่นไง นั่นนี่ นั่นน่ะอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยังไงโอ้นี่ก็มุมนี้ก็สวย โอ้มุมนี้มีหมอกเฮ้ยนี่เต๋อนี่สวยสวยสวยมุมนี้สวย โอ้โหเต๋อเต๋อเต๋อไปนั่งนู้นเป็นเป็นไปนั่งอยู่อยู่
พ่อพ่อไปนี่ตัวเล็ก
ไปกันเร็วไปนั่งในนั้นในหลังอ่ะดูนั่งในรังก่อนดูในรังสวยดิ
ไม่มีป่า
โอ้สวยมากครับบรรยากาศโอ้มีปลา เลยใหญ่ด้วย โอ้นี่มีหมอกเต๋อนั่งเฮ้ยเต๋อนั่งอยู่ในหมอกเหรอ หากชอบคลิปนี้
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมะรังศรีให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับพี่เต๋อพาเพื่อนขึ้นไปดูบ้านต้นไม้นะครับ ไปเขาก็เดินนะเขาก็เดิน โอ้ อุ้ย เรามาผิดผิดทางนะบ้านต้นไม้ โอ้มีที่นั่งเต๋อเข้าไปนั่งดิสวยเท่ไหม ว้าว เหมือนรังเลยรัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> น่ากลัวเหรอไม่น่ากลัวหรอกนี่ อันนี้นี่นี่มีคนเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นบ้านเหรอเป็นอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ
เข้าไปบ้านไหม
ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าครับอ๋อมันเป็นที่ถ่ายรูปขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นได้ขึ้นได้ที่ถ่ายรูป
เข้าขึ้นมา
ไปขึ้นไปแล้วขึ้นนำเต๋อนำเลย อ่าพี่เต๋อพาเพื่อนมาดูบ้านต้นไม้นะครับ
โอ้ใช้ไม่ได้ นี่ของเล่น
ว้าวอุ้ย
อ๋อ ของเล่น
ข้างล่างจะเป็นของเล่นเหรอ
ใช่ข้างในเป็นของเล่น
ไป ว้าวมันจะมีต้องมีเลย ถอดเท้าถอดเท้าเข้าไปเร็วเข้าไปโอ
ได้ อะ
้
แอบขโมยไปได้ไหม
ครับก็มีโอ้มีน้ำหมี มี ตุ๊กตาต่างๆ
เว้ยเว้ยเว้ยคุณนะกลัว
เอากลัวอะไรเล่นเลยเล่นเลยเข้าไปดิ
ไม่บอก
เอาเอาเอาหมีเข้าไปที่เดิม
นอนได้แบบนี้แหละ
โอ้เต๋อกลัวเหรอทำไมกลัวมันเหมือนตัวของจริงเหรอ
มันเหมือน
ฮะ
มันเหมือนของผีตรงนี้ มันเหมือน
กลัวทำไมแล้วนี่มีน่ารักน่ารักหมดเลยเนี่ยเห็นเปล่านะ
เฮ้ยแต่ไม่ชอบอ่ะ
ฮะ
มันเหมือนจะเป็นของผีแต่ไม่กล้า
ไม่ใช่ผีกลางวัน
มันคือของผีเฮ้ย
โอเคโอเคโอเคไปไปไป
โอ้ยอยากเล่นข้างล่างอ่ะ
<laughs> ไปไปข้างล่าง ค่อยๆค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินมันลื่น นั่นทางนั้น
พูดน่ากลัวเลยอ่ะ
เออ ไป
พ่อพ่อพ่อเป็นไดโนเสาร์เฮ้ยพ่อไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไปไม่ไดโนเสาร์ ว้ายว้ายไดโนเสาร์
ไหนไดโนเสาร์ ไหนเอาเข้าเข้าไปนั่งเลย
มืด
เข้าไปนั่งข้างในเลยมีอะไรเออ
โอ้ยกู
กลัวอะไร
นั่งด้วย
เนี่ยดูหนังผีเยอะไปงี้แหละ เฮ้ยโลมาโลมาขึ้นโลมาดินั่นนั่นขึ้นฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนู้น เอาใส่ลงมาใส่ลงมา
เต๋อเลยอะเต๋อเลยเนี่ย
เนี่ย <laughs> ว้าว
พ่อพ่อพ่อเป็นไดโนเสาร์ พ่อเป็นไดโนเสาร์นะแต่จะเป็นพ่อที่ไหน พ่อพ่อเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหม
มาแล้วครับโหมีข้าวผัดด้วย
เสียงหลังอะออกมาทำชีวิต
ครับหลังจากที่พักรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อแล้วครับไปที่วัดป่าภูผาสูงนะครับเส้นทางรอบข้างทางก็
เธอเธอเธอช่วยขอ มันกอดเชือกได้ไหมจับผูกเธอได้ไหม
แต่ ต้นไม้นะครับบรรยากาศสวยงาม
ไม่มีโก
วันนี้เริ่มมีแดดแล้วครับ
เอามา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 
โอ้รถออกมาเยอะมาก
หนังยางเล็กหรือว่าหนังยางใหญ่
แสดงว่าเขาไปเที่ยว วัดป่าภูผาสูงกันนะครับ
เออหนังยางใหญ่ก็ได้หนังยางเล็กอันไหนก็ได้ เอาอันไหนก็ได้
ลุง ลุงจะนอนใช่ไหม
ตัวเทนเน่ อู้ ตัวเทนเน่
ครับตอนนี้เราก็มาถึงวัดป่าภูผาสูงแล้วครับ แล้ว
เขายังไม่ให้รถลงมาเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ย
ทางลงชันมากครับ เราไม่วิ่งนะไม่วิ่ง
มองไม่
มันถอยหลัง
เนี่ยมันชันนะมันชัน
ทันลงเรื่อยๆนะ มันเหมือนเราขึ้น
เรา
จะวิ่งเข้าทางไหน
ฟันเธอก็จะถูเนี่ยเป็นแหว่งเลยฟันหน้าฟันจอบ
หน้า เธอเคยเห็นแล้ว
แหว่งเลย อืม
ฟันมันหลุดไปข้างนึงแล้วก็หน้าแหวก ตั้งแต่ กี่ไปทำอะไรมา
แต่มองข้างๆป่าจะเห็นกระรอก
แหลนล้มอ่ะจะตก
หนูไม่กลัว
โคตรน่ากลัวเลยอะ
ซื้อศาลาวันนี้ไม่ค่อยมีคนมีพระมาทำ
แม่แม่แม่ตรงนี้ใช่ไหมที่เราไปยิงหนังสติ๊ก ใช่ไหม ใช่ไหมแม่ ใช่ไหม
โอ้ย มุมนะครับ
โอเคเธอกระโดดร่มตรงนี้ได้เลยไหมนะ
โอ้
ตรงเนี้ยตรงนี้กระโดดร่มได้ไหม
ฝั่งที่เห็นก็คือเป็นของอำเภอปากช่องนะครับ อือหือ เต๋อสูงไหม
แฟนจริงนะไปนู่นอ่ะ
อืม สวยงามมากครับภาพมุมสูง เธอเล่นชิงช้าเนี่ย ชิงช้า
หันหน้ามา หันหน้ามา
ไปไปไป
มันคือหงายหลังงั้น เราหงายหลัง
ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่ยิ้มตะกี้ใหม่
เราหงายหลังจะทำหน้าบาน
โอ้
ลุงเท่
แต่โยนหมวกทิ้งแล้ว
คนหล่อ
ๆลุง
แต่โยนหมวกทิ้งขึ้นเองทิ้งแล้ว
คนหล่อคนหล่อเท่ โอ้โหยังรอ
ไม่ใช่
น้ำ
กระโดดลงไปไง ไม่จำได้ไหมที่ตุดลงไห้ตรงนี้ใช่ไหม
นี่จะเป็นทางเดินไป
พูดสูง
บวชนะครับ เอ้ยไม่ใช่เจดีครับเป็นเจดี ก็
มีงูไหมเนี่ยกลัวงูกลัวกลัว
ทางเส้นทางก็ธรรมชาติมากนะครับ
เฮ้ยมัน
เบาๆเถอะมันจะลื่น
ระวังลูกมันเป็นตะไคร่มันลื่น เอา เอา เอาอะไรมาตี
ทำแบบนี้
มา
ทำอย่างนี้เมื่อกี้
เธอไปใส่หมวกอย่างนั้นทำไม เธอรู้ไหมเธอใส่หมวกแบบนี้แล้วเธอเหมือนอะไร
เหมือนซอส
เหมือนผีเสื้อ
เหมือนที่ที่เอาอันนั้นแต่
กองกอย
เนี่ย ดู ลืมแบบที่เธอเหมือนซอสเลย
เราเจอเหมือนจอร์ดเลย
ซอสแม่แม่จะโยนหมวกแม่ทิ้ง
ไม่
หมวกแพงนะแพงอยู่ แล้วนี่ไงที่ปะการัง ไหนโอ้ที่ไปคือ โอ้เป็นแบบนี้ ใช่ไหม
นี่เป็นผาลากไส้ ต้นไทรใหญ่ นี่ก็เป็นมุม ชมวิวอีกมุมหนึ่งนะครับ
ศึกษาดูไว้ก่อน
แล้วว่าเราต้องเดินขึ้นไป
นู่นไงเดินรอบไปนู่น
ไม่เป็นไร
นู่นน่ะ
ไหน
ข้างบนนู่น
ใช่
ไหนเธอก็ไม่เป็นไรเธอ
เสียงนิ่ง
ครูลังแตก
แล้วเราขึ้นตรงไหน
ใช่เขาถึงทางเฮ้ยใช่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนี่ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงนะครับ
ไปไหน
เราจะดูไปขึ้นไปดูจุดชมวิวครับหอชมวิว ด้านบนนะครับเมื่อ เราเคยมาเมื่อตอนปีที่แล้วยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ทางก็ค่อนข้างคดเคี้ยว นะครับ ต้องระวังนะเพราะว่าฝนตก ทางลื่น เสียงอะไรฮะ ไม่เก๋ตกใจเสียงนะ
อะไรฮะ นกอะไร
โอ้โหวิวครับอืมขึ้นไปด้านบนครับ นู่นนะครับขึ้นไปด้านบน โอ้ด้านล่าง โอ้สูงมากครับ เราชมวิวข้างทางไปพร้อมกันเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พ่อมาเดินเนี่ยแม่ ไปอยู่กับต้นเดินน่ะ
ผ่อนอะไรเนี่ย
ว้าวมุมอีก จุดชมวิวอีกมุมนึงนะครับ มุมนี้จะกว้างกว่า
ทำไมจะต้องมา ไหวไหม ตื่นเต้นไหม
เราจะถ่ายกันไปยาวๆเลยครับให้เพื่อนๆได้ชมวิวนะครับชมวิวที่วัดป่าภูผาสูงนะครับ อำเภอสูงเนิน ใช่ไหมใช่อำเภอสูงเนินไหม เออใช่ไหมอำเภออะไรฮะ
ปากช่องวังน้ำเขียวปากช่อง
หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องมรังสีสตอรี่ด้วยนะครับ ว้าวตรงนี้มีน้ำตกด้วยน้ำตกน้ำตก น้ำตก
โอ้ สูงนะเนี่ย
อืม โอ้โห นี่เราเข้ามาในเจดีย์แล้วครับก่อนเข้าเราต้องทำการท่องศีลแปดก่อน ช่วงนี้งดใช้เสียงก่อนนะครับ จากเจดีย์แล้วนะครับ เราก็จะเดินทางไปชมบรรยากาศด้านบนต่อนะครับ มีร้านกาแฟด้วยครับ จุดชมวิวของร้านกาแฟนะครับโอ้โหสวยอันนี้ก็มุมมุมกว้าง ด้านนู้นเหมือนฝนจะตกนะครับ
ทดลองที่ของหนักๆโยนลงไปเนี่ย เขาชอบมาบังแต่สาจะดูเขาชอบมาบังอ่ะ ก็เลยดูไม่ได้
หากชอบ
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมะรังศรี
สตอรี่ด้วยนะครับ
ตาเล่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายใจ
ทาง อันนี้คือทางขึ้น นะครับหอกราบหอศิลป์นะครับ
ทำบุญสักทียัง
โอ้ ตอนนั้นเรามาเมื่อปีที่แล้วครับยังยังทำการสร้างไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้เรามาก็เสร็จทุกอย่างแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยของจริงไหมเนี่ย
ของจริงสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว โหปั้นเขาปั้นได้สวยมากเลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวขยับได้โอ้ของจริงของจริง หางนกยูงนะครับโหสวยมากเลย นี่ไงตัวนี้ที่ร้องใช่ไหม
เธอช่วยดูปีกให้ฉันดูหน่อยว่า
ป่ะโอ้โห
จะรอดูมันอยู่ตรงนี้
เราไปชม
ไม่ยอมไปรอดู
ไป อืมยังไง เสียงที่เราได้ยินนะครับ
รีบร้องเฉย
เธอร้องใหม่
ครับ
ติดต้นผ้าป่าด้วยกันนะคะ ตามความศรัทธาเลยค่ะ
โอ้อันนี้ก็มุมชมวิวก็จะสูงกว่าเดิมครับอือหือ ว้าว หากหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมะรังศรีสตอรี่ด้วยนะครับ สูงมากครับ สูงมากลมก็เย็นครับตอนนี้ อืมเดี๋ยวเราผมขนาดอยู่นี้ยังเสียวอืมข้างล่าง ข้างล่างนะครับอืม โอ้ย อืม วาย เดี๋ยวสูงมาก ลมก็เย็นนะครับตอนนี้ ลมพัดเย็นมากเลยนะครับ อากาศก็จะเหมือนฝนตกครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมะรังศรีสตอรี่ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับมาเที่ยวชม วัดป่าภูผาสูงก็ จบเพียงเท่านี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
แม่จะเริ่มฉันเริ่มกลัวขึ้นแล้วนะ
กลัวความสูงนะครับ
พ่อพ่อพ่อภูเขาแค่นั้นมันกระโดดร่มได้ไหม ได้ไหม
ได้